โรงพยาบาล มาเด้อท่านลพบุรีมาเด้อ
เออ
ท่านกรุงเทพมาสั่งกับมาเด้อ
ขนมต้นเด้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ
อ่า
แซ่บเลย
มาน้ำเผ็ดมาบ้านยาย
ไอลพบุรี
ปิดร้านมา เอ๊ะทำไมไม่มาเหรอจ๊อบ
ตักไม่ได้มาเหรอ
เอไม่ปิดร้านเหรอจ๊อบยังยัง
ถึงถึงจันหรือยังลูกถึงจันหรือยัง
ถึงคะถึงกันยังคะ จ้า
อ่าทีละคนแน่ทีละคนแน่ทีละคนแน่
ก็บอกที่เราคนยัง
สวนกันโคตรเว้ย
สวนกันบ่ได้ยินบอกคนละหมอง
เออเอาแม่
มาการเชิญค่ะ
เอาใส่ก่อน
อ่
ขนมจีน
เชิญค่ะเชิญค่ะน้องจ๋า
า
มามามาตักจ๊อบมา
พี่จ๋าเชิญจ้าเลย
ขนมจีนบ้านยาย
อ่ามา
แซ่บจังแซ่บเลยนะคะมาเลยเลยยายกินรออยู่
น้าต้อยเป็นคนทำน้าอ้อยเป็นคนทำ
น้องปิ่นมาโจ้มากินขนมจีน
ไปไหน
ลูกถึงไหนแล้วคะ กำลังเข้ามาบอก
กำลังสิญาติกันเว้าค่ะเว้าที่ละคนค่ะ
เอาบุญเอาบุญมามาคุณพระสอนเภสัชปิดร้านก็รีบมาพี่ตั๊กไม่ได้มาเลยปีนี้
บอก
แล้วก็ใส่ลาข้าวปุ้นอยู่
เสียดายมากเสียดายมาก
กำลังเดินทางถึงไหนแล้วจ๊ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ส่งมาได้บอกป้าได้ถึงไหนก็แอบมาใช่ไหมป้ารู้อยู่
ไม่มาไม่มาไม่มาแม่ รถติด
เบิ่งเบิ่งอ่ะเบิ่งอยู่ในกลุ่มแล้วคนบ่ได้มาบ่ให้แล้วกัน
น้ำท่วม
อืม อ่า
ไม่ต้องคนหัวที่ไหน
โผล่จังหน่อย โอเค อืม คือคือคือ
หนึ่งหาสองหาสาม
อ๋อเขาเอาเบิร์ทุกคน
ผมเอาละไปผม
เนี่ยอะไรอะไรเรามึงมันพอดีอยู่
อืม อืม เออ
พอดีว่าเกี่ยว
<laughs> โอ้ยมาไปโลดธรรมชาติ อืม ธรรมชาติ ธรรมชาติ
อะไรลงลงก็มึงไม่เช็ดแก่
อืม
แก่ไม่งาม เอาไม่ยัง
โอ้ยกำกำกำบ่ผู้หนึ่งงามแล้วผู้หนึ่งบ่งามเอาไม่อีก
นี่ยังไงมันจะหนี
อะไรสิพร้อมกันเนาะบัดนี้
งามกูบอล ลูกกูมันยังที่ได้
บ่อันไหนสิงามพร้อมกันล่ะบัด ฮะ
ยังไง ยังไง
เบิ่งกันเอาโลดเถาะไป
ว่าแต่ละ จะเบิ่งกันจะได้บอกกันจะเอาไม่ไม่แจ้งกัน
ตากล้องก็ให้เบิ่งแต่กล้องก็พอแล้วเด้ ว่ามันตางามแล้วว่าเจ้าของมันงามแล้วเนาะ